สวัสดีครับนะครับคลิปมาต่อจากคลิปที่แล้วครับนะครับ นะครับการอ่านอักขระนะครับบนเหรียญเจริญพรกลางหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับคลิปที่แล้วนะครับด้านหน้านะครับบอกไปแล้วว่าอ่านยังไงนะครับเดี๋ยวส่วนเรื่องความหมายเนี่ยครับเดี๋ยวจะมาไล่นะครับ แปลความหมายนะครับตามหลังนะครับเราเอาแค่คำอ่านก่อนนะครับ นะครับมันเริ่มดูกันเลยครับนะครับนี่นะฮะส่วนภาษาไทยอันนั้นน่าจะอ่านกันออกเนาะนะครับเมตตามหานิยมนะครับนะครับมาดูด้านบนสุดนะครับด้านบนสุดนะครับเป็นพระคาถานะครับหัวใจยอดศิลป์นะครับ อ่านว่าพุทธสังมินะครับนี่นะครับ เดี๋ยวนะชัดไหม นะครับนี่คำแรกพุทธสังมินะครับ แล้วก็มาแถวนี่แถวล่างสุดนี่นะแถวล่างสุดนะครับจะเป็นนะครับส่วนหนึ่งในคาถาเกาะเพชรนะครับอ่านว่าปาอิอาปะ นะครับนี่ ปาอิ อาปะ นะครับ แล้วก็นี่นะครับ พระคาถานี่ตรงนี้นะตรงนี้นะไม่เกี่ยวกับในช่องนี้นะครับเฉพาะนี่ตัวที่แบบว่าเว้นระยะกันเนี่ย นะครับเป็นคาถามหาอุด นะครับ อีกหนึ่งคาถา นะครับ อ่านว่าอนิทัศนะ อัปปติคามะอาอุ นะครับ มาดูนะครับ ทีละตัว นะครับ นี่เลยตัวนี้ครับ นิ ทัศ สนะ อัป ปะ ติ คา มะ อะ อุ นะครับ ก็จะอ่านตามนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่จบนะฮะนี่อันนี้จะยาวหน่อยนะครับอันนี้จะยาวหน่อยนะครับด้านนอกสุดนะครับ นะฮะส่วนด้านนอกสุดเดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับจะได้ศึกษาเข้าใจกันง่ายๆนะครับขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เข้าใจเนาะ นะครับ ก็จะตามนี้นะครับ ทำไมมืดนะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะจะเป็นนี่นะคลิปต่อไปจะเป็นด้านนอกนะครับด้านนอก นะครับจอมืดไปนิดนึง เดี๋ยวไม่ครบ3 นาทีฮะ